ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่จัดการดุนทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณดุนไปทำอะไรคุณดุนเขาเล่นแฮชแท็กของเขาอยู่ใช่ไหมเป็นไงคะแฮชแท็กขึ้นได้หรอเท่าไหร่แล้วตอนนี้เชิญคุณดุนค่ะวันน <laughs> ี้บิ๊กต้องพาน้องกาดออกเจอแรงเม่รไร <laughs> ชอบคำนี้อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนกีสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แม like? ่น <Leah> <tagged Perfect> anyway nice ่ารักมากเขินนะบอกเลยชมอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมส่งนะคะสยามนาคาด้วยนะเต้ยฉันเห็นเธอนะชวนแบงโบหน่อยครับสวัสดีค่ะแม่บีสวัสดีค่ะวันนี้ คอนเทรนอะไรคอนเทนแน่ๆเลยถูกไหมวันนี้คอนเทนเป็นปีค่ชเป็นอะไรนะโปเกมอนนะฮะ <c oughs> สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยแม่ชวนกาดหลา์หน่อยเมื่อวานแม่น่ารักมากแม่ชมเก่งขอบคุณนี่ไงมี่ไงมีคนมาแล้วคนหนึ่งอยู่นี่คุณกาดฟอยสุภานะมาไวมากเลิศที่สุดไหนสิ ไหนมาดูซิสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับฟิลเตอร์หน่อยไหมอะ่ะถามตัวเองเหรอหรือว่าถามนี่รับผมนี่แหละสวัสดีครับพี่บีถ้าผม,มใส่ฟิลเตอร์มันจะมันจะไม่เห็นห<ม>น้า,าคนอบอกว่า ให้เออชวนกาดออกจากแรงออกมาไลหน่อยค่ะรู้ได้ไงว่าผมเล่นเล่นไรอะะเรานี้แหละเรานี้แหละเผื่อพูดเองว่าลงแรงกระการอยู่ค่ะว่าไงครับทุกคนไหนบอกว่าคิดถึงใครบอกคิดถึงมีใครอ่ะพี่คิดถึงคนบอกอุ้ยเฮียพูมดีค่ะเอไหนเต้นให้ดูหน่อยอ่ะ ครับให้ให้เต้นเหมือนเนื้อเต้นไหมคะเพราะฮาตาริไอ้พี่วิกเต้นให้ดูหน่อยครับเย็นเย็นจนเนื้อเต้นค่ะเฮยพูปามทะเลแล้วหรอเออนะเออนะเขาบอกอากาศกลับจากทะเลแล้วหรอกาดไปทะเลทิพย์นะคะทุกคนกลับไม่ได้ไปทะเลจริงๆค่ะใช่คือจะ ทุกอย่างคือจะตอกค่ะไม่รู้ว่าตั้งแต่ปีไหนแล้วนะพี่อย่าไปบอกเขาสิเขาก็รู้กันหมดสิอ้าวหรอห้ามบอกออโอ้โหโอ้เอออคการอยู่ทะเลค่ะอยู่รีสอร์ทสักที่สอรหนึ่งใช่ครับผมผมพง่ไปทะเลมาไม่ไ่้นานมานี้ฮะไม่ใช่สต๊อกผมแบบถ่ายถ่ายถ่ายล่าสุดเลย เดี๋ยวนั้นเลยโปเนี่ยโปเนี่ยแม่เรียกมาแกงเนี่ยเปล่าไม่จริงไม่แกงเลยคิดถึงไงมีแต่คนคิดถึงมามีมามีอะไรเนี่ยมัมีของหนูกาดหรอเมื่อวานพิจูเขาบอกแต่เมื่อวานเมื่อวานพี่จูเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าอะไรวะเขาบอกอ๋อกาดไม่อยู่หรอครับเพราะกาดอยู่ในใจผมม่ะมีจะแก้ตัวไหมคะจริงเหรอ แต่ดีเขาบอกว่าเธออยู่ในใจเขาอ่ะในใจเขามีแค่นี้เองนั้เนี่ยไม่ได้ไม่ใหญ่เลยอะ่ะ <c oughs> อยากมีพื้นที่มากกว่านี้จังคิดถึงในอยู่ฟาการมากครับเนี่ยมีแต่คนที่ถึงผมพี่วิกพี่วเออปิดปิดกล้องพี่เลยก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั่งก็ยอกย <c oughs> อกยอกเธอมันร้ายไง ดังเลยแยกวงใช่ไหมไปเลยนะจะไปไหนก็ไปพี่บิ๊กไม่ชวนลูกดุลมาไลฟ์หรอเนี่ยลูกดุลก็อยากไลฟ์แต่เมื่อวานลูกดุลก็มาเลยเมื่อวานลูกดุลมาแล้ววันนี้เรา,เเราต้องหาต้องส่วนต้องคนที่ยังไม่ได้มาอะ,ะานมาเนี่ผมดูอยู่ผมดูไลฟ์อยู่แต่เพียงแค่เออพี่บิ๊กไม่ให้ผมเข้ามาแค่นั้นเองจริงๆผมก็ดูไลฟ์ผมก็ส่งแล้วแต่เขาเขาไม่ให้ผมเข้าเอา <laughs> ันการหรอนึกว่าใครที่ไหนก็เลยแบบเออไม่ได้สนใจแต่พี่ไม่ใช่นะเดทกาดเองพี่มองผิดทีเดี๋ยวก่อนอะไรอะมีว่าคิดถึงอ่ะคิดถึงหมดเลยเนี่ยมีแต่คนคิดถึงพี่บิ๊กอะพี่บิ๊กดังใหญ่แล้วนะเนี่ยพี่โบนัสทีคุณโบนัสมาแล้วเดี๋ยวค่อนอยู่ไหนอ่าพิมพ์ว่ามาแปลว่าเข้าเกมนะฮะ ทุกคนเอ้ยหรือว่านี่เรากําลังตี้รวมคนที่เราเล่นกันเป็นทีมวะเนี่ยใช่หรือเปล่าปกติที่โบจะทักผมมาตลอดนะทุกวันทุกเวลแทบจะแบบชั่วโมงหนึ่งทักมาทีหนึ่งแค่คําว่ามามาแค่มารู้เรื่องมาไม่ต้องไม่ต้องสารต่อเข้าเลยไม่ไม่อิดออดเล่นเกมอ่ะมันก็ต้องรู้ลิมิตรู้ไหมอย่าเล่นเกมเยอะไม่ดีหรอกอืมใช่ทุกคนฝากตักเตือนน้องบิก๊กวยนะฮะ วอลไม่ไม่เรียกว่าติดเดเรียกว่าแบบเรียกว่างมงายเลยดีกว่าเรียกว่าติดไปไปดำดิไม่ดำดิทำไมบนัททำไมบนัเข้ามาไม่ได้อ่ะพี่โบเขาออกหรือเปล่าเขาอยากเล่นเกมมากกว่ามั้งพี่โบได้ยินอยู่ปะพี่โบน้องทายมันไม่มอร์นิ่งอลนะตอนนี้เด็กติดเกมหรอไม่จริงค่ะกากคนเดียว อคนเดียวเลยเอางี้ถ้าพี่โบยังฟังอยู่มาแ้ทีมาเอาตังเติมเกมไหมลูกเนี่ยพี่บิ๊กเป็นคนจะเติมเกมให้พี่แล้วเนี่ยพี่บิ๊กดังใหญ่แล้วอยากได้สกินใหม่พอดีเวเลียดนะใช่สยามหน้าค่าคือแบบ อส่งโค้ดแบบเดียวนี่ไงพี่ก็แอดเนี่ยทุกทุกคนในนี้สามร้อยคนที่ได้ฟรีแล้วตอนเนี้ยไม่คือเขาไม่ไเล่นกับเราเนาะเขาไม,<ะ>เาไม่เขาไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้นาวีกันเขาจะไปดูไมลรักตะกาศว่าทำยังไงอ่ะให้เขาโหลดมาเดี๋ยวผมสอนเธอจะสอนรับผิดชอบทั้งหมดสามร้อยหกสิบแปดล้านคนเลยเหรอใช่ <c oughs> แล้วเราก็จะได้สยามราคาทุกทุกคนคุณบน,นัสคุณโบน,นัสเขาอัปเดตไอ้นี่หรือยัง เมื่อวานคุณจูเนียร์ก็มีปัญหาเหมือนกันเข้าไม่ได้ักทีเพราะว่าไม่ได้เฟซไอจีทำไมถึงกี้ว่าผมไม่แปลงฟันนะฟ <laughs> <c oughs> ันมผมนมแีแมลงเกาะอยู่หรอเป็นแมงเหรอหรือยังไงเด็กน้อยแปลว่างี้ป่าวแบบเขาเห็นเธอเป็นเด็กน้อยไงหรอเสาะจริงเปล่าเต้า ถ้าโหลดมาแล้วผมจะส่งโค้ดให้ทุกคนก็จะเอาไปใส่แล้วผมก็จะได้สกินฟรีหนึ่งตัวเธอเธอเหลือห้านะตอนนี้ฉันเหลือร้อยหนึ่งซึ่งยากมากผมไม่ได้ส่งให้ใครเลยไงผมมียังร้อยแปดสิบห้าอยู่เลยเหลือเยอะกว่าพี่เยอะอ่ะผมต้องหายกี่คนอ่ะคนหนึ่งเท่ากับห้าพอยอ่ะเยอะเลยเยอะมากโอ้ฉันร้อยหนึ่งก็ยังเครียดอยู่เลยเนี่ยว่าว่าจะได้หรือเปล่าคนหนึ่งได้ห้าห้าอัน นะะคนได้ห้าอันใช่ไหมเราจะเป็นของเราส่งให้เพื่อนสองเราทําเคเวสอีกสองก็เท่ากับสี่แม่บบ๊กฝากตามตอนเราเอาจุดบาทเลยเดี๋ยวก็นะ<อ>การนี่เขามาคุยเรื่องตีนก<อ><อ>ันออกกาดกาดกาดลองออกก่อนได้ปะ่ะเดี๋ยวคุณแม่ขอลองเอาบนนักขึ้นมาก่อนแบบเมื่อวานได้ไดบ๊บายบายทุกคนเจอกันไม่ไม่กลับมาด้วยกลับมาด้วย มาโบนัสเัอต้องเธอต้องเป็นเบิร์จูเนียแน่เลยอะองนั่นไงเห็นไหมเธอต้องเป็น<อ>เหมือนคุณจูนแน่เลยที่แบบที่แบบก็ที่แบบเข้าคนที่สามไม่ได้อ่ะเห็นปะเนี่ยอ๋อนันจ้ทำได้เลยที่ไลฟ์ที่ออฟฟิศอะ ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเนี่ยโบหมายถึงโบนัสต้องเข้าคนที่สองอ่ะถึงเข้าได้เลยเห็นปะะ่ะืะแต่พอเข้าคนที่สามเข้าไม่ได้ใช่มีดุนคนเดียวที่เข้าได้เมื่อวานดุลเข้าคนไหนก็ได้ไม่มมมดูอ่ะโอแกมแดงไาเ้แกมส้มมากเป็นไงบ้างค้าหนอัปเดตชีวิตหน่อยเดี๋ยวกันนะคุณกาบหายไปเลยอะ่ะ ชวนกาดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยอนกาดก็้าไปอีออกนะอคนนึงที่เข้าไม่ได้สวัสดีค่ะรับสวัสดีทุกคนนะคะก็ไม่ได้มาไลฟ์นานมากมากหรือเปล่าหรือเปล่าคิดถึงนะคุณโบโลเล่นเกมเป็นยังไงบ้างก็ช่วงนี้ก็เนี่ยเล่นเกมหนักมากวันนั้นเล่นเกมหรอนี่เพิ่งรู้วันนียเล่นเกมอะไรอะไร่ะวันนั้นเล่นเกมอะไรอ่ะหก็เล่นด้วยกันอยู่ื่อเช้า โอ้โหแบบเนียมากเลยอะแบบพวกคุณเนี่ยโอ้โหแหมก็คิดดูดิอีกาดอะเขาไม่อ่ะเขาไม่เขาถึงแบบเขาพูดว่าชิวๆพี่ไม่ต้องเอาตัวที่เล่นได้มาหรอกอะจัดไปกูไม่เคยเล่นเลยค่ะอีตัวอีตัวฮิมะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครั้งแรกหนักโบนัช่วงนี้ก็เก่งจะต้องเป็นคนเป็นคนแบกไง เมื่อกี้เพิ่งร้องเพลงลงจูไปนะแล้วก็ลงทวิตร้องเพลงร้องเพลงเยอะมาเยี่ยบอกว่ารอทอราค่ะจะสร้างโมเมนต์เกลียดเกลียดเกียดการสร้างโมเมนต์เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคุณกาเขาหายไปไหนอ่ะสร้างโมเมนต์เฉย<อ>ทุกคนนี่คือรูปลายกาเนะคะ <c oughs> หายไปไหนอ่ะ มีอะไไรขึ้นมามางันลายได้สี่ห้าคนแล้วเข้ามาเลยโอ้ okay, เรากำลังดินทาเธออยู่ที่เธอพาทุกคนไปแพ้อ่ะสองเกมรวดอ่ะโอเคอะไรนะอะไรนะเฉ <c oughs> ยเออแม่บัวร้องเพลงให้ฟังหน่อยแก้งเธอมันร้งองเพลงยิ้มไปอ่ะในจุกโบนัสแล้วคู่จิ้นเธอหายไปไหนอ่ะเขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม โอ้โหไลน์นั้นก็ทำเควสรัวๆครับออาความจริงแล้วตอนนี้หยุดเกมแล้วไปถึงไปถึงทีสิทธ์ใช่ไหมเล่นเกมเพื่อโทรไปก็คือคลิกอย่างเงี้ยโทรไปก็คืออยู่อย่างเงี้ยครับครับพี่ครับได้ครับ ทำ q u o t รัวๆเลยไม่อยู่แล้วในโลกแห mm ่ง hmm. ความจริงเออไม่ทราบว่าพอหลังคาดว่าโควิดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มีอะไรอีกไหมคะธุรกิจ <laughs> มีอนลน i ชั่นที่สามหรือ,อยังคะตอนนี้อ๋ตอนนี้ก็ตอนแรกกลับมาละลอกนี้ก็ไม่รู้ตอนแรกจะทำอะไรก็แบบเล่นเกมก็แล้ว <laughs> ทำกับข้าวก็แล้ว ติ๊กต็อกก็แล้วอ๋อมีสเก็ตบอกสิ่งที่เก็ตบอกเอออ๋อมีสเต็บอ์ดแต่ว่าคุณแม่คุณแม่เธอถ่ายใช่ไหมคุณแม่เธอเป็นคนถ่ายใช่ปะใช่ใช่ครับคุณแม่เก่งมากนะรู้มุมกล้องด้วยอะแบบเออเลิศอะแบบอืมก็รู้สอนใ่อืมมีทีมุมกล้องเรียบร้อยแล้วอะอืมกล้องมันโมวๆเล็กหน่อยค่ะของผมอ่ะ โอเคอ้าวแล้วกล้องเซนหมไหมกล้องที่หมดไม่หมดไม่หมวดพี่สองคนเล่นเกมอะไรกันเล่นอวีค่ะอ,อย่าลืมนะนเดี๋ยวจะทิ้งโค้ดไปให้นะคะสยามนาคานะคะน้องโบนนะัสตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสามสิบแล้วมั้งเออเดีผมผมเอาโค้ดทิ้งไว้ในเอ้ย <c oughs> ผมก็ลืมไปแลว้วเอาโค้ดมาทิ้งในไอจีได้นี่หว่าให้คนแบบช่วยกด คือยังไงเอ้าทำไมกาดเข้าไม่ได้อีกแล้วอะ่ะอีกแล้วกาดต้องอัปเดตหรือเปล่าเหมือนโบนัสปะเดี๋ยวก็นนะจริงเหรอไม่เห็นเกี่ยวเลยตอนนั้นผมยังเข้ากันได้เลยสามสี่คนอ่ะตอนที่อยู่ที่อ,ออฟฟิตอะ่ะส่งครับกาดของแม่เบรกมัวมากวิแรงแรงตรง,รงนี้แหละแบบนึ้นะคะ ี่กาดเข้าไม่ได้เออทําไมอ่ะเมื่อกี้โบนะก,ก็เข้าไม่ได้รอบนี้ก็เป็นกาดอีกอ่อืมโอยชัดเลยชัดแจ๋วขอจิ้นบิ๊กโบได้ไหมไม่ได้คะ่ะแม่ลูกนะคะบิ๊กโบไปไม่ไดเดีนะ๋ยวกอนอนะ่ะคุณกาดเข้าไม่ได้ทำไงดีอ่ะเฮ้ยจริงเหรอ เน็ตไม่แรงหรือเปล่าเน็ตกาดแต่หรออุ๊ยกาดมันแรงมากมันใส่รหัสมันไปแล้วทิ้งโค้ดเฉยเลยคุยเดี๋ยวก็นนะทำยังไงนี้อผมทิ้งโค้ดบ้างดีกว่าดูเดิขออนุญาตฝากโค้ดโค้ดนะครับแอด เออเออเออน่าสนใจเพราะว่าคนที่ฟอนจีเราก็น่าจะล่นกันพี่ตอบพี่ตอบมาพี่ตอบมาพี่ตอบสวัสดีค่ะพี่ถึงพี่ตอบจังเลยสวัสดีครับไม่ได้เจอพี่ตอบเลยอ่ะพี่ตอบเดี๋ยวก่อนนะพี่ตอบไงฟามีิตาป้ถ้าพี่จะไม่ผิดอ๋อสวัสดีครับทำยังไงให้คุณกาดเข้ามาได้ สวัสดีครับอยากถ่ายละครแล้วครับอยากถ่ายงานแล้วอยากทํางานครับ <laughs> ช่วงนี้จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วครับเซฟาก็เริ่มเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะแล้วก็เป็นยิ้มก็ปิดโ oh อ้ my god เธอเดี๋ยวก่อนนะคุณทอรนินคุณอัปเดตไอจีหรือ,อยังอะ่ะ <laughs> ช่วยอัปเดตให้ก่อน <laughs> ได้ไหม เหมือนถ้าไม่อัปเดตอ่ะมันจะไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราองโทรหาคุณทรลลก่อนนะอือคืออันเนี้ยโบนัสเธออัปเดตล่าสุดวันไหนไม่รู้เลยอ่ะเพราะเพราะว่าที่บ้านมี WiFi มันก็จะอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้วอ่ะพี่แบงทำไมพี่แบงรีบอะจะไปแล้วครับเขาไม่เห็นผมผมเห็นนี่ไงเห็นเม็นคุณอยู่ เห็นไหมดึงไว้ดึงไว้เขาจะเขาจะรีไปเล่น<อ>เกมหรือเปล่าเขาจะไม่สนใจเธอเหรอทอร์นาอทอรนาอัปเดตไอจีให้หน่อยกาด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 ลองอัปเดตไอจีให้หน่อยได้ปะแบบมันเข้าอัปเดตล่าสุดอ่ะนะเออทำไมมันเข้าไม่ได้อะเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะโบนัสตัวนั้นต้องออกไปอัปเดตหรือเปล่า หรอไหนโบน,นัมน<อ>ออไดลองดูก่อนก็นกได้เออโอเคโอเคไม่ใช่กมม็มีทอราอีกถ้าเหมือนแบบแมปเดตเดี๋ยวมันไม่ขึ้นไงอืมโอเคอ่ะคุณทอร์ลาอยู่ไหนเดี๋ยวลองดูนะคุณทอรนอัปเดตหรือยังทีเดียวเลยเดยปะมัน้ายอ่ะ ภาพี่รุ่นเชียงใหม่ร้อนมากทำให้ฝนตกหน่อยพี่กล้วยมาไม,ม่ต้องไล่ใหม่อ่ะคราวนี้ใครมาคุณทอราปะ่ะพี่แบงค์มา <c oughs> ใช่ไหมครับนี่ไงใครบอกให้อัปเดตก็นี่ไงอัปเดตไปแล้วอัปอยังอัปแล้วใช่ปะก็นี่ไงก็คุยกันอยู่นี่ไงอัปเดตแล้ว <c oughs> ผมว่าอัปล่าสุดจะไม่รู้จะล่าสุดย <Mai, S 2> <c oughs> ังไงละไม่แต่คุณโบนั่ยไงคุณโบนั่งเข้ามาไม่ได้ ตาเนี่ไอ่ะกุญเ <Okay. S 1> เดี๋ยวเทำไมคุณวบนัสถึงเข้าไม่ได้มันรับออไหมให้แบบเู้ือเหลือไลฟ์แค่สองคนเหรอไม่ใช่ต้องดวันไลฟ์ได้สี่คนแล้วค่ะคุณแบงค์คุณพี่แบงค์อัปเดตแล้วผอัปเดตจนไม่รู้จะอัปเดตไงแล้วเลย มันไม่ได้หายไปไหนครับเนี่ยกาดเข้าไม่ได้เห็นปะทำไมอ่ะลองให้ทอรัสออกเราโอกาสเข้ามาไหมครับก็เมื่อกี้ทําไปแล้วอ่ะแต่กาดก็เข้าไม่ได้กาดคือตอนนี้มันสามารถเข้าได้แค่คนเดียวอยู่นี่ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นเพราะไอจีชั้นหนอแต่ก็ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ไอจีพี่ หมายถึงว่าไอจีพี่อ่ะที่พี่เล่นเมื่อวานอ่ะยังเล่นได้อยู่เลยเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าหรือว่ายังไงดีอ่ะโอ้ย <c oughs> เหนื่อยใจเนาะกับการเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้ทีละคนพี่โบบอกว่าทีละคนครับเรอสามารถดึงได้ไหมไม่ได้ดึงพี่คนเดียวใช่ไหม ฮัลโหลได้ยินไหม,ไ,มได้ยินครับทอราได้ยินไหมได้ยินครับเน็ตพี่แหลกๆนิดนึงโบนัส <Bon at. S 2> โทรหาโบนัส bon ไปเพิ่งนะโทอรนา นะพี่แบงค์ค่ะพี่แบงค์อัปเดตอะไรหน่อยสิครับมีคนเขารออยู่นะพี่แบงค์อัปเดตอะไรนะครับอัปเดตตัวเองไงเป็นไงบ้างอ๋อช่วงนี้นะครับก็ติดเกมนะครับจริงๆเลยนะตอนนี้ติดเกมหนักหน่วงหนักสิสโทรไปยังมีเสียงคลิกเลยเมื่อกี้ผมโอนตังค์อยู่นะครับพอดีว่ามีคนซื้อไอเทมผมในเกม ล้วซื้อไอเทมก็ต้องเป็นคนรับเงินดิทาไมถึงเปนะ็นคนนะใช่ใช่ใช่ผมเป็นผมเป็นคนรับเงินนะโปนัสกดขอแล้วมันไม่ติดอีกแลว้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าลองไลฟ์ใหม่ไหมครับแม่บิ๊กอะได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอลองไลฟ์ใหม่ก่อนนะครับผม request to join hello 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 request to join hello, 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 hello. สวัสดีค่ะทุกคนเรากำลังงงอยู่นะคะว่าตอนนี้ชัไ่ไมถึงได้ คือตอนเนี้ทาระไม่น่ามีปัญหาแล้วเหลือโบนัสแล้วตอนนี้ทาระไม่น่ามีปัญหาละเหลือโบนัส้นอุย้ยทำไมวันนี้ทำไมวันนี้หลอดจังเลยอะฟิลเตอร์หลุดเนี่ยน้าจริงเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยฟิลเตอร์ครับนหน้าผมสิวเต็มไปหมดเลยเอา้าทําไมอะ่ะแพ้น้าอีกแล้วหรอทําไมถึงมีสิวอีกแล้วไม่รู้เหมือนกันครับยูดีมันก็นขึ้นมา บบน,น,น่าจะเป็นสิวฮอร์โมนนะพี่อ่ะขึ้นรีเค bon <Brazil. S 2> วสปรับโบนัสบราซิลสวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาแล้วคุณธนาอุ๊ยเราลืมได้ไงว่าคุณคือทุกคนที่เป็นตัวแบกของกแกลกอะวันนี้เราเล่นกันสี่คนวันนี้เราเล่นกันสี่คนมีโบนัสมีกาดมีแบงค์จิแล้วก็มี มีมีมีม,มีมีพี่ก็ทั้งหมดสี่คนเอาวีกันแล้วแบบโอ้โหโดนตีย่อยยับเลย <laughs> ไม่มีแกลกมันไปคอยดึงอนะ่ะเออไม่มีแกลกไม่คอยดึงอะ่ะเดี๋ยวก่อนนอีกแล้วบน้ไม่ได้อีกแล้วลว่ะทอระเดี๋ยวเธอลองออกจากไรก่อนได้ปะแล้วเดี๋ยว <laughs> ให้ <laughs> ให้วนเข้าก่อน <laughs> ได้ครับ อเคยากอะอยากให้อยากให้น้องมาไล่ด้วยกันอะแต่มันไม่ได้อะค่ะทุกคนทุกคนอาจจะดูวุ่นวายน่อนะครับวันนี้จะก็ไม่ได้สิฟ้าอยากได้อะไรฟ้าต้องได้คุณรอเล่นเกตอ่ะเห็นไหมมันได้ม,มันเป็น<ล>มันได้ที่ โบนัสเราลืมเราลืมคุณทอราไปได้ยังไงอ่ะคุณทอราเขาเล่นแกลกเก่งมากเลยนะเขาไม่ค่อยเขาเล่นตัวคนคนนี้เขาเขาเป็นโลมิงแล้วเขาเล่นตัวอัตราการอัตราการดึงร้อยเปอร์เซ็นนะคะคนเนี้ยเขาดึงแม่นอยู่ดึงคนเหรอเปล่าดึงคลิป ด <laughs> ึงโคนอ่ไม่ได้อีกแล้วหรือเป็นที่ดีฉันแต่มึงลองได้อยู่เลยนะร้อง,องให้แบรงร้องให้แบงอันนี้ไหม้องให้แบงขึ้น,นคนแรกอ,ะอ่ะเออได้ฮัลโหลทอร์าะนัด ทนาธนาตอนนี้รรากดอย่างกดกดกดอันนี้อย่างขอเขาร่วมอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวธนาต้องทําให้หวีเล่าไดมาเป็นตรงตรงชื่อพี่อ่ะคาว่าลมโชยอ่ะมันจะมีตัววีตัวเล็กตัวหนึ่งอ่ะให้กดตัววีกดลงมาใช่ป่ะแล้วกดว่าขอเชิญเข้าร่วมอ่ะขอเข้าร่วมอ่ะถ้าเกิดไม่รอบนี้เดี๋ยวจะให้เธอเป็นคนขึ้นแทนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่เข้าไปจอยดีดีกว่าเพราะเธอดูง่ายสุดเครื่องเธอเนี่ยโอเคลองดู คุณแม่อยู่ไหมคุณแม่สวัสดีคุณแม่นะฝักสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ <ul> แม่แล้วครับกลับว่าหรอใช่แล้วขับเฮาไหมแม่ขับเฮาไม่ขับเฮาจะไม่เห็นหน้านะคะขับเฮาก็จะได้ยินแค่เสียงเออขับเฮาไง,งแบงค์อะไรแบงค์แล้วก็อื่นขอจออย่างนี้หรออืม ตลาดเดี๋ยวขอทุกคนนะว่าคุณทอนเวลากดแล้วมัน,มนขึ้นอนะ่ะเวลากดกดกดแล้วมันแบบเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอ่ะก็ให้คุณทอรไปเพิ่มอีมาทอรเฟซมาเลยนะ,ะมันจะหายไปหรอมันเด้งไปหรอหรือยังไงเป็นที่แอปอืมเป็นที่แอปแหละ <laughs> การนอนหายไปเลยเออซูมคะ่ะแม่บิ๊กจริงเออโอ้ยไม่ได้ไลก์กรุ๊ปไม่ได้สี่ไลก์กรุ๊ปแล้วมันจะขึ้นยังไงอ่ะมันก็ไม่ขึ้นดิมันก็เห็นกันใช่ปะไลก์กรุปร๊ปบ่ไลก์กรุปรกร๊ปอาจจะต้องเป็นแ <c oughs> บบว่า,าเห็นรีเควสมาเลยอะ่ะพี่แบงค์ขาไล่เดือนไหมพี่แบงค์ไม่รีเควสตมาอะจอต้องทุกคน ไลา์กูเติมรานเดด้นนะครับไม่ได้สิก็ทำให้ไม่เป็นเพื่อนกันในไลน์มันก็ไม่ขึ้นดิใช่ไหมโอลิแฟนไงพี่ทำโอลิแฟนไหมอ๋อโอลิข้าอยางนั้นหรือเหรอืออ่ะรู้แล้วถ้างั้นถ้างั้นให้คุณทอลาเขาเป็นคนขึ้นแล้วกันเนาะ อืมหรือจะให้ผมขึ้นอ่ะอ่าแล้วแต่เธอกับทอราแบบคิดกันเอาเองว่าใครจะขึ้นสุ่มเสียงเหลือเกินเราออกไลนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์นี้จะปิวนะฮะ เจอกันทุกคนไหนกุณทอลาขึ้นดีกว่า